การมีคุณธรรมจริยธรรมนำมาซึ่งความสุข ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สถาพร วิชัยรัมย์ ได้ให้ความหมายของคุณธรรมจริยธรรมไว้ดังนี้
คุณธรรมหมายถึงสภาพแห่งความดีภายในจิตใจ ซึ่งทำให้เกิดความเคยชินกับการประพฤติปฏิบัติดี บุคคลผู้มีคุณธรรม หมายถึงบุคคลที่เคยชินกับการทำดี และตามมาตรฐานของสังคมที่เกี่ยวข้องกับหลักศีลธรรม
จริยธรรม หมายถึง หลักแห่งความประพฤติที่ดีงามทั้งกาย วาจา ที่เกี่ยวข้องกับหลักคำสอนของศาสนาที่ยอมรับกันว่าดีงามของสังคมโดยรวม เพื่อให้ตนเองสังคมโดยรอบอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข สันติสุข ก่อให้เกิดความรักและความสามัคคี เพราะความเจริญก้าวหน้าของสังคมตั้งแต่ระดับเล็กสุดคือครอบครัว ชุมชน จนกระทั่งระดับใหญ่สุดคือประเทศชาติ จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคนในชาติทุกระดับชั้น มีคุณธรรมจริยธรรม เป็นเครื่องหล่อหลอมให้เกิดความร่วมมือร่วมใจ มีแรงผลักดันในการพัฒนาประเทศ สามารถเสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อส่วนรวม ขณะเดียวกัน องค์กรระดับต่างๆ ผู้บริหารทุกระดับ รวมถึงสมาชิกในองค์กร จำเป็นต้องมีคุณธรรมจริยธรรม เพื่อเป็นหลักในการดำรงประพฤติกรรมในการครองตน ครองคน ครองงาน อันจะทำให้การปฏิบัติงานมีประสิทธิภาพ และส่งผลต่อความสำเร็จขององค์กรตามเป้าหมายที่กำหนดไว้
มาร่วมสร้างสังคมให้น่าอยู่ด้วยคุณธรรมจริยธรรม เริ่มต้นที่ตัวเรา ด้วยการคิดดี พูดดี ทำสิ่งดีๆ และมอบสิ่งดีๆ ให้แก่กัน ขอบคุณครับ